ตอนที่ 9 เหลียนเซียง น้องชาย ตราบใดที่เธอปล่อยฉัน ฉันจะทำทุกอย่างให้เธอ เห็นด้วยไหม รู้สึกสบายจัง คุณสามี เอ๋ย หุบปาก ในเวลากลางวันแสกๆ ใต้ท้องฟ้าแจ่มใส คุณจะทำสิ่งไม่เหมาะสมเช่นนี้ไม่ได้นะ ท้องฟ้าอันแจ่มใสนี่มาจากไหน ในยามราตรี อ๋อ อย่าคิดว่าวิธีการนี้ของคุณจะทำลายความมุ่งมั่นอันแรงกล้าของฉันได้ ตอนนี้สีหน้าของเจียงหลี่น่ากลัวมาก ดีนะ ฉันไหวตัวทัน ไม่อย่างนั้นฉันอาจจะโดนเธอทำร้ายและทุบตีก็ได้ น้องชาย คุณจะต้องเชื่อฉัน ฉันจะไม่ทำร้ายคุณอีกต่อไป ไม่นะ <laughs> คุณถูกฉันหลอก ฉันเข้าหาคุณตอนนี้เพื่อที่จะดูดซับพลังทางจิตวิญญาณของคุณ ตอนนี้ฉันแข็งแกร่งขึ้นเป็น2 เท่าแล้ว ขอบคุณสำหรับพลังวิญญาณของคุณ <laughs> คุณไม่สามารถหลบหนีฉันได้หรอกตอนนี้ เกิดอะไรขึ้น ความเร็วของเขา ย่า <laughs> จับได้แล้ว ตอนนี้แกลองวิ่งหนีฉันสิ ฉันจะฆ่า ฆ่าอะไรกัน หันไปใช้ความรุนแรงอยู่เสมอ คุณควรจะเรียนรู้วิธีที่มันดีกว่านี้นะ คุณหมายถึงอะไร คุณมีเหตุผลอะไรบ้างที่คุณทำกับผมแบบนี้ ผมมาที่นี่เพื่อสำรวจและปราบสิ่งชั่วร้าย ปล่อยให้แสงแห่งความยุติธรรมส่องมายังโลก คุณสามีเก่งจังเลย อาหาร คุณเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทไหน ทำไมคุณถึงสร้างแต่ความเสียหายให้กับที่นี่ หืม เกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณถึงร้องไห้ มันทำให้ฉันดูเหมือนคนร้ายเลยนะ ทำไมคุณถึงทำกับฉันแบบนี้ คุณคือเหลียนเซียง คุณเคยเห็นฉันหรือเปล่า เหลียนเซียง เป็นคุณจริงๆหรอ ใช่ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้คุณเจ็บ ถ้าหากเราสามารถค้นหาแหล่งที่มาของเหตุการณ์ลึกลับที่โรงเรียนประถมศึกษาไหหยวน จากเหลียนเซียงได้ วิดีโอการสำรวจจิตวิญญาณนี้ก็จะกลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งแน่นอน หมายความว่าตอนนั้นคุณตายได้ยังไง และทำไมตอนนี้คุณถึงโจมตีฉัน มีคนอื่นในโรงเรียนอีกไหมนอกจากคุณ เป็นเขาเองที่บังคับฉัน เป็นเขาที่บังคับฉัน คนที่ไม่ต้องการ เขาเป็นใคร ความตายของคุณเกี่ยวข้องกับเขาใช่ไหม เฮ้ย แล้วใครกันล่ะ ใครที่ทำร้ายสาวน้อยที่น่าสงสารเช่นคุณได้ อย่ากลัวเลย คุณบอกผมมาว่าเขาเป็นใคร และฉันจะช่วยคุณอย่างแน่นอน คุณจะช่วยฉัน ใช่ ฉันจะช่วย เขาก็คือ เหลียนเซียง พี่ชาย ช่วยฉัน ช่วย อะไรนี่ คืออะไร กล้าดียังไงมาวางมือบนเหลียงเซียงของฉัน แกตาย สัตว์ประหลาดตัวนี้น่ากลัวจัง คุณจะทำอะไรสามีของฉัน คุณสามี เจียงหลี่ ฮะ โปรดติดตามตอนต่อไป